กะสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพ สบายดี FC เจบ่าวลาวทั้งสองฝั่งโขง บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว พิเศษสบายดี FC เจบ่าวลาวทั้งแขวงหลวงพระบาง มื้อนี้เรื่องราวข้อมูลที่สำคัญและก็น่ายกย่อง น่าจะมีความดีอกดีใจจากประชาชนชาวหลวงพระบางเนาะ ปัจจุบันนี้โครงการก็สร้างประตูเข้าเมืองมรดกโลกของหลวงพระบาง 3.3 บ่อนด้วยกัน กำลังได้รับการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วจะได้ลงมือก่อสร้างใช้เวลาประมาณ 6 เดือน ก่อนปีใหม่ลาว ปี 2025 นี้จะต้องได้เห็นโฉมหน้าอันใหม่ ประตูเข้าเมืองประจำเมืองมรดกโลกแขวงหลวงพระบางของพวกเฮา ส่วนประตูเข้าเมืองนั้นจะสร้างอยู่บ่อนใด สร้างจุดใดแด่ เฮาไปรับชมรับฟังคลิปนี้กันเลย ไปเนาะ ท่านผู้ชม ในหว่างบ่โดนมานี้เนาะ เห็นหนังสือพิมพ์ของลาวพัฒนาได้ออกมาเขียนข่าวว่า หลวงพระบางเนาะ จะได้จัดตั้งก็สร้างประตูเข้านครหลวงพระบาง มูลค่ารวม 7 ตื้อ 200 ล้านกว่ากีบ ว่าซั่นเด้ ในวันที่ 30 ตุลาผ่านมานี้ นครหลวงพระบางจัดพิธีตั้งเสามุงคุน โครงการก็สร้างและติดตั้งประตูโขงเข้านครหลวงพระบางเนาะ ท่านพุทธสอน อนุพัฒน์ ฮองหัวหน้าห้องการโยธาธิการและขนส่งนครหลวงพระบาง รายงานว่า โครงการก็สร้างประตูโขงเข้านครหลวงพระบาง เขตบ้านเมืองงาม นครหลวงพระบาง แม่นได้เห็นดีฮับฮองจากอำนาจการปกครองและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยกำหนดติดตั้งอยู่ 3 จุด คือ จุดที่ 1 อยู่หน้าโฮงงานประสานเหล่า หน้าสวนล้านช้างหาสนามบิน จุดที่ 2 ตั้งอยู่ใกล้กับสามแยกส้นขัวน้ำคานใหม่ ตัวนี้หมายถึงน่าจะเป็นส้นขัวน้ำคานอยู่บริเวณเขตวังเงิน เขตแก้งนูนเนาะท่านผู้ชม จุดที่ 3 ตั้งอยู่เขตสวนหมากเกี้ยง บ้านหลัก 10 อันนี้คือเส้นทางเก่า เส้นทางเข้าเมืองเก่าท่านผู้ชม รูปแบบประตูโขงแม่นสามารถรื้อถอนได้และประกอบติดตั้งคืนใหม่ได้ พร้อมทั้งประดับประดาลวดลายให้มีความสวยงามและสอดคล้องกับทรงสถาปัตย์ของหลวงพระบาง มูลค่าการก็สร้างหลายกว่า 7 ตื้อ 213 ล้าน 164,000 กีบ เริ่มลงมือการก่อสร้างในเดือนพฤศจิก ปี 2024 ก็คือเดือนนี้แหละท่านผู้ชมเนาะ กำหนดเวลาการก่อสร้างแม่น 6 เดือน และจะให้สำเร็จก่อนบุญปีใหม่ลาวของปีหน้านี้ท่านผู้ชม แล้วบัดนี้หลังจากที่ท่านผู้ชม ได้ฮับได้ฮู้ บ่ว่าจะเป็นคนทั้งหลวงพระบางหรือคนในประเทศลาวทั่วประเทศลาว เขาเห็นประตูโขง รูปทรงประตูโขงแล้ว เห็นมูลค่าการก่อสร้างแล้ว มีหลายคนให้คำคิดคำเห็น ไปคอมเมนต์อยู่ทางเพจของหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาต่างๆนานา มีดังนี้ เฮาจะไปสำรวจความคิดความเห็นเนาะ สำหรับคำคิดเห็นตัวนี้ ลาวบอกว่า ประตูโขงรูปร่างลักษณะแบบนี้ เพียงแต่สามจุด เป็นหยังต้องใช้ฮอด 7 ตื้อกีบ มันหลายเกินไปบ่ ประตูสร้างด้วยหยัง สร้างด้วยทองคำหรือบ่เนาะ อันคอมเมนต์ที่ 2 เพิ่นก็ว่า บ่สอดคล้องกับสภาพการความเป็นจริงเลย ถึงแม้นว่าเจ้าจะพัฒนาเฮ็ดประตูเข้าเมืองว่ายินดีต้อนรับ เป็นหยังเจ้าบ่เอางบตัวนี้ไปสร้างทางไปตาดกวางซีแม่นบ่ เพราะแขกทุกทัวร์ทุกคณะจะต้องได้ไปตาดกวางซี ตาดกวางซีคือหน้าคือตาของบ้านเฮา ทางยังเป่เพ เจ้าสิเฮ็ดทางประตูเลิศหรูส่ำใด แต่เส้นทางเจ้าเดินแม่น บ่เดินแม่น แล่นบ่สะดวก แขกต่างด้าวเข้าต่างเมืองเขากะจ่มว่าคือเก่า คอมเมนต์ตัวที่ 3 ต่อมา เป็นหยังบ่เอางบนี่ไปสร้างทางจากหลวงพระบางหาเชียงเงินให้มันแล้วซะก่อน เพราะหลุบเป็นหลุมเป็นบ่อ เลิกเพียงเอิกว่าซั่น คนนี้ก็บอก ทางอยู่ทางก้องขัวทางรถไฟบ้านพรไซ ทางทิศเหนือยังเป่เพอยู่ เป็นหยังบ่เอางบนี่ไปซ่อมไปแซมปูยางคืนใหม่เนาะ ต่างๆนานาสารพัดแนวคิดของประชาชนเนาะ ถึงจะสร้างประตูเข้าเมืองสวยสดงดงาม ยินดีต้อนรับ แต่เส้นทางเข้าเมืองหั้นเดล่ะ ยังเป็นหลุมเป็นบ่อ ยังบ่สะดวกสบาย ประชาชนก็มีหางเสียงหลาย บางคนก็ว่าเอาสมองใดคิด เอาหยังใดคิดเนาะ สำหรับข้าพเจ้าออกมาเฮ็ดคลิปนี้คือบ่ได้โจมตีผู้ใด คือเอาข่าวคราวเรื่องการเคลื่อนไหวเนาะ ความคืบหน้าของเหตุการณ์บ้านเมืองมานำเสนอ สำหรับคอมเมนต์ดังกล่าวนี้คือได้มาจากเขาไปคอมเมนต์อยู่ในเพจพัฒนา หนังสือพิมพ์พัฒนา สามารถไปซอกหาได้อยู่ทางเฟซบุ๊กเนาะ แล้วหลายๆคนก็ว่างบมันเหมาะสมแล้วหรือบ่ สามประตู งบ 7 ตื้อกีบ บางคนว่าเอาเงินมา 1 ตื้อกีบ ค่อยไปสร้างเฮือนสองชั้นระดับหกห้องนอนได้อย่างสบาย ก่อกำแพงอ้อมพร้อม ตกแต่งหรูหรา เงินยังสิเหลือส่ำ 1 ตื้อกีบ เขาว่า แต่ประตูนี่มีสองเสาขึ้น ใส่กระเบื้องใส่ซีแพคมุงเท่านั้น เป็นหยังวะ มันจึงมีมูลค่าประตูหนึ่งแล้วบ่ต่ำกว่า 2 ตื้อกว่ากีบ เขาเจ้าว่ามันสมเหตุสมผลหรือบ่เนาะ อันนี้สำหรับข้อยว่า อันนี้ข้อยบ่ฮู้ เพราะข้อยบ่ได้คิดไล่นำเขาเนาะ เพราะมันก็มีความสวยสดงดงามอยู่ เขาอาจจะให้บริษัททางต่างประเทศเป็นผู้รับเหมามาก็เป็นได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ถึงอย่างใดก็ตาม อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจ้าเฮ็ด คือเขาเจ้าคิดเขาเจ้าไตร่ตรองดีแล้วเนาะ เป็นประตูเข้าบ้านเข้าเมือง เมืองมรดกโลกควรจะมีประตูลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเฮาเห็นกันมาหลายสิบปีแล้วแหละ คือวังเวียงก็มีแล้ว ไชยบุรีก็มีแล้วประตูเข้าเมือง เวียงจันทน์ก็มีแล้ว สะหวันนะเขต จำปาสัก รวมไปถึงอันน่ะอยู่ทางอุดมไซก็คือว่ามีประตูเข้าเมืองแล้ว หัวพันก็มีมาหลายสิบปีแล้ว ประตูเข้าเมืองเนาะ หลวงพระบางแล้วเป็นหยัง ข้อยก็เคยตั้งคำถามอยู่ว่าเป็นเมืองมรดกโลก เป็นหยังบ่มีประตูเข้าเมืองเนาะ ให้ทุกคนเข้า ก่อนจะเข้าเมืองนี่ให้มีความรู้สึกว่าตื่นเต้น เฮาฮอดเมืองแล้ว เมืองมรดกโลก ลักษณะแบบนี้หั้นน่ะ ก็คิดมาหลายปีแล้ว ในที่สุดชาวเมืองหลวงพระบางก็จะมีประตูเข้าเมืองอันที่เป็นหน้าเป็นตาและสวยสดงดงาม ให้แก่เมืองมรดกโลกของพวกเฮา ถึงแม้นว่าจะหลุดประตูเข้าเมืองมาแล้ว ทางจะเปจะเพส่ำใดก็ตาม หวังว่าแขกต่างด้าวเข้าต่างแดนจะดีอกดีใจว่าเฮามีประตูเข้าเมืองแล้วเนาะ ถึงว่าทางเป่เพก็ซ่างเนาะ สำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าก็ได้เอาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการสร้างประตูเข้าเมืองมรดกโลกของแขวงหลวงพระบาง มาฝากมาต้อน FC ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว ให้ประชาชนลาวรับรู้เนาะ ไผมีความคิดความเห็นแนวใดต่อคลิปนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เนาะ ก็สิไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดอ่านทุกๆคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แน่ เพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สบายดี